เวลามีงานแข่งเกมเนี่ยโฆษณาที่เรามักจะเห็นบ่อยๆอยู่ในนั้นก็น่าจะเป็นพวก gaming gear ถูกไหมไม่ว่าจะจอเก้าอี้ gaming CPU เมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแบรนด์ไอทีเจ้าต่างๆหรือแม้กระทั่งฟาสต์ฟู้ดก็ตาม
วิ่งสี่
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวแต่มันจะมีอย่างหนึ่งที่มักจะมาพร้อมกันด้วยแล้วก็เห็นกันมานานแล้วและปกติเขาจะไปอยู่พวกกีฬาแบบ extreme คอขาดบาดตายอะไรพวกนั้นน่ะนั่นคือเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่า energy drink นั่นเองแต่พอมาเป็น e-sport หรือว่าเป็นเกมเนี่ยมันเกี่ยวข้องมันเชื่อมโยงกันเหรอวะหรือว่ามันเอาไว้แค่ปลุกใจเฉยๆวะหรือว่าที่เขามาโฆษณาเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะช่วยให้เราเล่นได้ดีขึ้นด้วย
ใช่แล้วมันช่วยให้เราเล่นได้ดีขึ้น
มึงเฉลยเลยเหรอแล้วที่เหลือเขาจะฟังอะไรกูเนี่ย
มึงก็ขยายความไปว่าแบบมันจะอาจจะ work แค่กับบางคนหรือมีความเสี่ยงนู่นนี่นั่นไง
โอเค งั้นเข้าเรื่องเลยนะครับ เราพูดถึง Energy Drink เนาะ ส่วนประกอบหลักๆของ Energy Drink โดยทั่วไปนะในปัจจุบันเนี่ย ถ้าแบ่งออกมา มันก็น่าจะแบ่งออกมาเป็น 3 ส่วนคร่าวๆนะครับ ส่วนที่ 1 คือน้ำตาล สีให้ความหวานเนาะ ส่วนที่ 2 คือ Special Blend ก็คือไอ้พวกที่แบบทางเราได้ใส่วิตามินเข้าไป 600 กิโลกรัม หรือว่าเป็นสารสกัดจากเทือกเขาหิมาลัยอะไรอย่างเงี้ย คุณน่าจะเคยได้ยินนะครับ แต่ละแบรนด์ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะโฆษณาไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ส่วนที่ 3 นั่นคือคาเฟอีนนะครับ นี่คือ 3 ส่วนคร่าวๆนะ แต่เอาจริงๆเนี่ยส่วนประกอบหลักของชูกำลังเนี่ยถ้าให้เหลือแค่อย่างเดียวมันควรจะเป็นอะไรเรามาดูกันทีละนะครับอย่างแรกน้ำตาลเนาะมันช่วยให้เรามีพลังงานกระปรี้กระเปร่าอารมณ์ดีอร่อยแต่ผมว่าเรารู้กันอยู่แล้วแหละว่าน้ำตาลเป็นสิ่งที่ถ้าเรารับเกินพอดีแล้วก็รับต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเกิดโรคต่างๆได้มากมายนะครับแล้วก็เป็นอันตรายในแบบระดับวอลลี่ระดับโลกเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้ถ้าตัดออกไปได้ก็น่าจะดีถูกไหมทีนี้มันก็จะเหลือ2อันละ Special Blend กับคาเฟอีนไอ้ Special Blend เนี่ยอย่างที่บอกไปแต่ละแบรนด์มันไม่เหมือนกันก็จะเป็นวิตามินเป็นสารสกัดซึ่งฟังดูดีนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขาให้มาเนี่ยมันพอเพียงหรือเปล่าหรือมันจำเป็นจริงๆหรือเปล่าหรือกินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายมันนำไปใช้ได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าใส่มาเนี่ยมันอาจจะละลายตั้งแต่อยู่ในขวดแล้วหรือเปล่าหรือว่าละลายตั้งแต่อยู่ในปากแล้วยังไม่ลงไปในกระเพาะเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เขาเป็นห่วงกันก็คือไอ้ Special Blend เนี่ยมันมักจะมาเป็นคอมโบนะครับแบบโอ้กูจะใส่ให้เยอะๆเลยให้มันดูมีประโยชน์เยอะๆอะไรเงี้ยประโยชน์เนี่ยมาเป็นพวงๆเลยซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยว่าการกินร่วมกันไปเนี่ยมันส่งผลระยะยาวยังไงบ้างถูกไหมซึ่งถ้าเราเอามาเทียบกับคาเฟอีนที่มีการศึกษามายาวนานมากๆแล้วก็มี list ประโยชน์ยาวเหยียดแทบจะเป็นสารอภินิหารเลยเนี่ยถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใน Energy Drink สิ่งที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นคาเฟอีนถูกไหมต้องถูกแหละนะเพราะคลิปนี้เราจะพูดเกี่ยวกับคาเฟอีนล้วนๆเลยไม่มีเรื่องอื่นเลยนะครับคาเฟอีนโอเคนะไปกันต่อคาเฟอีนคืออะไรคาเฟอีนคือสารที่พบได้ในธรรมชาตินะครับรวมถึงอาหารและก็เครื่องดื่มต่างๆมากมายถามว่ามันพบเจอได้ง่ายขนาดไหนเอาเป็นว่าตอนนี้มีข้อสรุปง่ายๆนะครับว่าประชากรที่เป็นผู้ใหญ่ในสหรัฐเนี่ย 90% รับคาเฟอีนทุกวันนี่คือข้อสรุปง่ายๆคุณน่าจะเห็นภาพแล้วโอ้โหมันอยู่ในชีวิตประจำวันเยอะมากนะครับเพราะอะไรเพราะมันหาได้ไม่ยากเลยนะครับและเราก็สามารถพบคนที่เสพติดสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายโคตรๆหาได้จากไหนเราพูดคาเฟอีนสิ่งแรกที่หลายคนคิดถึงน่าจะเป็นกาแฟถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่าในเมล็ดกาแฟมันมีคาเฟอีนนะครับหรือการดื่มชา ก็ได้คาเฟอีนเช่นกันนะครับในใบชาก็มีเนาะหรือในผล cacao พวกโกโก้ dark chocolate พวกนี้ก็มีคาเฟอีนหรือถ้าใครเล่น Son of the Forest นะครับบนเกาะเนี่ยก็จะมีผลกัวราน่าอยู่เนาะไอสิ่งนี้เนี่ยมีความเข้มข้นคาเฟอีนต่อน้ำหนักตัวเยอะกว่ากาแฟอีกนะครับและในเกมถ้าเรากินมันเข้าไปเนี่ยหลอดพลังงานแล้วก็หลอดการพักผ่อนของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับหรือในผล kola nut ก็มีคาเฟอีนเช่นกันอาจจะไม่คุ้นว่า kola nut คืออะไรแต่ถ้าผมพูดชื่อแบรนด์ขึ้นมาว่าโคคาโคล่าโค้กนั่นเองนะครับคำว่าโคล่าในโค้กเนี่ยก็มาจาก kola nut เพราะว่าพวกน้ำดำอัดลมเนี่ยโคล่าของมันเนี่ยคาเฟอีนมาจากตัว kola nut นี่แหละนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยโคล่าอัดลมส่วนมากแทบไม่ได้ใช้ kola nut แล้วนะครับเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่าคาเฟอีนสังเคราะห์รวมถึง Energy Drink ส่วนมากเช่นกันฟังดูเอ้ยมันสารสังเคราะห์เอ้ยมันดูอันตรายหรือเปล่าวะเอาจริงๆเนี่ยโครงสร้างทางเคมีแทบไม่ต่างกันเลยนะครับแต่เหตุผลที่เขาเลือกใช้เนี่ยอาจจะต้องย้อนกลับไปในยุคเก่ามากๆแต่เอาเป็นว่าง่ายๆนะคาเฟอีนที่มาจากธรรมชาติเนี่ยมันต้องปลูกใช่ไหมมันต้องรดน้ำมันต้องเลี้ยงดูมันต้องมีอุณหภูมิเก็บเกี่ยวกรรมวิธีก่อนลูกค้าจะได้แดกเนี่ยคือนานมากนะครับส่งผลให้ระดับคาเฟอีนเนี่ยมันไม่ค่อยสม่ำเสมอและด้วยกระบวนการต่างๆที่เยอะมากๆเนี่ยก็ทำให้ต้นทุนของมันสูงขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาเป็นสังเคราะห์ต้นทุนก็ถูกลงด้วยนั่นเองอันนั้นคือปัจจัยความต่างง่ายๆนะครับทีนี้ความต่างที่เกิดขึ้นกับคนกินเนี่ยงานวิจัยในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปในแนวทางเดียวกันขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่าส่วนมากแล้วกันมีการพูดเหมือนกันอยู่2อย่างนั่นคือ1คาเฟอีนสังเคราะห์จะ action ดูดซึมแล้วก็เกิดผลได้เร็วและแรงกว่าวงเล็บว่าแรงกว่าไม่ได้แปลว่าดีกว่า2คือคาเฟอีนที่มาจากธรรมชาติยังไงก็มาพร้อมประโยชน์ที่เยอะกว่าพูดกันง่ายๆตรงนี้ก็คืออย่างถ้ามาจากธรรมชาติอย่างเงี้ยเหมือนธรรมชาติมันปรุงมาให้แล้วครึ่งหนึ่งนั่นเองแต่ถ้าเป็นสังเคราะห์เนี่ยคือมนุษย์ปรุงเพื่อการค้าล้วนๆหรือให้นึกภาพง่ายๆคุณลองไป search ก็ได้ประโยชน์ของกาแฟประโยชน์ของโกโก้ประโยชน์ของชาคุณจะเจอบทความและประโยชน์คุณงามความดีของสิ่งเหล่านี้แบบเยอะมากๆนะครับซึ่งถ้าให้ผมพูดทั้งหมดเนี่ยต้องมีคนคิดว่าผมมาขายตรงแน่นอนนะซึ่งขอข้ามไปดีกว่ากลับกันถ้าคุณไป search ประโยชน์ของน้ำอัดลมก็จะ ที่ประโยชน์มันก็เยอะนี่หว่าทำความสะอาดส้วมซักผ้าเช็ดกระจกกำจัดมดปราบศัตรูพืชล่อแมลงคาบสนิมมันก็ดีนี่หว่าเฮ้ยซึ่งประโยชน์ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการกินเข้าไปเลยนะยังไงก็ตามแต่รายละเอียดตรงนี้เนี่ยมันยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนั้นนะครับโครงสร้างพื้นฐานทางเคมีก็เหมือนกันแหละและการทำหน้าที่ของคาเฟอีนไม่ว่าจะธรรมชาติหรือว่าสังเคราะห์เนี่ยก็เหมือนกันซึ่งการทำงานของมันเนี่ยผมขออธิบายแบบง่ายๆนะให้คุณนึกภาพปลั๊กไฟอันนี้เนี่ยมีขึ้นมาไว้เพื่อเสียบสิ่งที่เรียกว่าอะดีโนซีนอะดีโนซีนคือสารเคมีในร่างกายของเรานะครับถ้ามันเสียบสำเร็จเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกง่วง นะครับแบบว่าคุณควรจะพักผ่อนได้แล้วมึงควรไปนอนได้แล้วอะไรแบบนี้นะฮะแต่เมื่อคุณกินคาเฟอีนเข้าไปนะคาเฟอีนจะเดินไปที่ปลั๊กนะครับแล้วก็เตะอะดีโนซีนออกไปแล้วก็เสียบแทนนะครับเพราะว่าหน้าตาคาเฟอีนเนี่ยแม่งเหมือนอะดีโนซีนสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเลยทำให้เรารู้สึกง่วงน้อยลงนั่นเองนะครับนี่คือหลักการง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นที่คุณรู้สึกตื่นเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเลยนะครับเพราะความรู้สึกง่วงมันถูกกดเอาไว้นั่นคือหลักการของมันคร่าวๆโอเคนะผลที่เกิดขึ้นคุณก็จะกระปรี้กระเปร่าใช่ไหมตื่นตัวโฟกัสได้ดีขึ้นรับรู้ได้ดีขึ้นพึงพอใจมากขึ้นอารมณ์ดีขึ้นหรือในด้านการกีฬาหรือออกกำลังเนี่ยก็จะทำให้ performance กับความอึดมากขึ้นด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยมีบทความหรืองานวิจัยรองรับหมดเลยนะครับหรือย้อนกลับไปเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคาเฟอีนเคยติดเป็นหนึ่งในสารกระตุ้นต้องห้ามของโอลิมปิกเลยนะครับจนกระทั่งปี 2004 เนี่ยก็มีการปลดคาเฟอีนออกจาก list สารต้องห้ามนะครับเป็นสารเฝ้าระวังเฉยๆเพราะอย่างที่บอกไปคาเฟอีนอยู่ในชีวิตประจำวันค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ถ้าเอาไปรวมเนี่ยมันจะไปรบกวนกับการตรวจสารต้องห้ามจริงๆอย่างอื่นนะเนาะซึ่งถ้าเรารับคาเฟอีนเข้ามาในร่างกายเนี่ยเบื้องต้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็จะหัวใจเต้นเร็วใช่ไหมความดันสูงมีอาการสั่นมือสั่นไม่นิ่งอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าคุณรับมาเยอะมากๆเนี่ยและยิ่งเป็นคน sensitive ต่อคาเฟอีนเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอาการเวียนหัวอ้วกหรืออาจถึงขั้นตายห่าได้เลยนะครับและมันก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยนะครับอย่างเช่นในปี 2021 เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาทำงานเป็น personal trainer ก็แบบคนช่วยฝึกออกกำลังอะไรประมาณนี้เขาไปสั่งผงคาเฟอีนมานะครับน่าจะเอามาทำเป็น pre workout เอาไว้กินก่อนออกกำลังอะไรเงี้ยจะได้มีแรงมากขึ้นโฟกัสได้ดีขึ้นอะไรพวกนี้แต่ปรากฏว่าตอนที่เขาทำเนี่ยเขาตวงผิดไม่รู้จากมิลลิกรัมกลายเป็นกรัมหรือเปล่าก็คือแดกเข้าไปแล้วก็ตายเลยนะครับระดับคาเฟอีนในเลือดเนี่ยสูงกว่าปกติน่าจะเป็น100เท่าเลยนะถ้าผมดูไม่ผิดมันตายได้นะครับอันตรายมากนะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยสินค้าที่มีคาเฟอีนแบบเข้มข้นก็จะไม่ค่อยพบเจอได้สักเท่าไหร่ในตลาดรวมถึงแบบผงด้วยนะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะถ้าไม่ได้จะเอามาผลิตอะไรหรือไม่ได้จะมาใช้งานแบบปรึกษาแพทย์อะไรเงี้ยไม่ควรทะลึ่งบ้องไปยุ่งด้วยซ้ำอยู่แล้วและนั่นก็น่าจะเป็นที่มาของคำเตือนง่ายๆที่เราน่าจะเคยได้ยินกันก็คือห้ามดื่มเกินวันละ2ขวดเดลซิมีการดื่มใช่ไหมเพราะว่าเครื่องดื่มชูกำลังในบ้านเราเนี่ยจะ limit คาเฟอีนไว้ที่ไม่เกิน50มิลลิกรัมต่อขวดนะครับกินไปประมาณ2ขวดเนี่ยก็เท่ากับประมาณ100มิลลิกรัมเนาะซึ่งถามว่าจริงๆอ่ะ100มิลลิกรัมเยอะไหมมันไม่เยอะเลยนะครับแต่คิดว่ามันเป็นการบอกโดยรวมเนาะเพราะเราไม่สามารถจะควบคุมกลุ่มคนที่ซื้อไปกินได้เนาะถ้าเป็นวัยรุ่นเป็นคนท้องหรือเป็นคนที่มีโรคประจำตัวแล้วไม่รู้เนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้อาจจะ sensitive ต่อคาเฟอีนนะครับถ้ากินก็ไม่ควรเกิน100มิลลิกรัมต่อวันนะครับหรือจริงๆไม่ควรกินด้วยซ้ำแต่ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องน้ำตาลในเครื่องดื่มชูกำลังซะมากกว่านะครับบางยี่ห้อในบ้านเราเนี่ยแค่ขวดเดียวนะครับน้ำตาลเกินเกณฑ์ที่คุณควรรับต่อวันแล้วนะครับพอ2ขวดอ่ะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับน้ำตาลพุ่งนะฮะและคาเฟอีน50มิลลิกรัมต่อขวดเนี่ยมันเฉพาะยี่ห้อในไทยนะครับพวกแบรนด์ที่อยู่เมืองนอกขายเมืองนอกหรือว่าแอบเอาเข้ามาขายในไทยเนี่ยก็จะมีคาเฟอีนสูงกว่ามากๆเลย1กระป๋องเนี่ยอาจจะมีคาเฟอีนตั้งแต่100มิลลิกรัมไปถึง300-400มิลลิกรัมเลยซึ่งแรงสัสๆอันนั้นคือเฉพาะในกรณีเมืองนอกเนาะแล้วก็ที่บอกว่าปริมาณ100มิลลิกรัมมันดูไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าถ้าเรามาดูร้านยอดฮิตอย่าง Starbucks นะครับเครื่องดื่มข้างในเนี่ยอย่างเมนูยอดฮิตเลยไอซ์อเมริกาโน่นะครับมีคาเฟอีนอยู่ที่ประมาณ220มิลลิกรัม cold brew มีอยู่ประมาณ200มิลลิกรัมนะครับหรือเมนูนึงไม่รู้มันหน้าตาเป็นไงนะเขาเรียกว่า Blonde Roast นะครับมีคาเฟอีนอยู่ประมาณ360มิลลิกรัมและที่พูดนี่ไม่ใช่ไซส์ venti ไม่ใช่ไซส์ใหญ่สุดนะครับไงเทียบกับไอ้ขวดละ50มิลลิกรัมคนละเรื่องเลยถูกปะและถ้าเราลงมาดูเพิ่มเติมเนี่ยอย่างชาเขียวก็มีอยู่ประมาณ80มิลลิกรัมนะครับช็อกโกแลตจะมีอยู่ประมาณ25มิลลิกรัมหรือโค้กกระป๋องยาวก็มีอยู่ประมาณ 30-40มิลลิกรัมและที่สำคัญสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่มีการควบคุมเลยถูกไหมครับห้ามดื่มเกินวันละ2ป๋องครึ่งไม่มีถูกไหมคุณจะกินเท่าไหร่กินเลยนะครับมีตังค์ก็แดกไปเลยแต่จริงๆเนี่ยมันมี limit อยู่บนโลกนี้อยู่นะครับอย่างทางอเมริกาเนี่ย FDA ก็บอกว่าต่อวันไม่ควรเกิน400มิลลิกรัมอย่างทางยุโรป EFSA เนี่ยก็บอกว่าไม่ควรเกิน400มิลลิกรัมต่อวันเช่นกันนะครับบ้านเราก็จะแนะนำอยู่ประมาณนั้นแหละนะครับ300-400มิลลิกรัมเนาะหรือว่าถ้าเป็นนักกีฬาที่ออกกำลังกายจัดๆแล้วก็ปรึกษาแพทย์ในการใช้งานด้วยเนี่ยก็อาจจะสามารถดื่มได้ในโดส 3-6 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมนะครับเช่นหนัก60กิโลกรัมก็อาจจะสามารถกินได้ 180-360 มิลลิกรัมคาเฟอีนนะเนาะแล้วก็ถ้าคุณกินเกินโดสไอ้3-6 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมเนี่ยมันก็จะไม่มีประโยชน์แล้วนะครับอาจจะเกิดผลเสียตามมามากกว่าด้วยซ้ำนะซึ่งไอ้ผลเสียเนี่ยที่เราบอกไปอาใจเต้นเร็วมือสั่นเหงื่อออกนอนไม่หลับกระสับกระส่ายอะไรนะปวดหัวเวียนหัวคลื่นไส้อะแล้วก็ไอ้คาเฟอีนเนี่ยมันไปเตะอะดีโนซีนไปเสียปลั๊กแทนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไอ้อะดีโนซีนที่โดนเตะมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับมันก็อยู่แถวนั้นแหละต่อคิวกันอยู่เมื่อไหร่ที่คาเฟอีนหมดฤทธิ์นั่นคือเวลาของอะดีโนซีนมันก็จะทำให้คุณรู้สึกง่วงนะครับและยิ่งถ้ามันมาผสมกับการอดนอนก็คือคุณยืนต่ออยู่ต่อด้วยคาเฟอีนล้วนๆอ่ะมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า caffeine crash มันก็คือการที่คุณจะโฟกัสไม่ได้นะครับวิงวิงอารมณ์เสียช็อตลวนไปหมดอาการเหมือนใช้คอมอยู่ดีแล้วมันลวนอ่ะซึ่งของเราก็คือคาเฟอีนมันหมดฤทธิ์นั่นเองนะครับและไม่ว่าจะยังไงสารเหล่านี้ทดแทนการนอนไม่ได้เลยและบางข้อมูลที่เจอก็บอกว่าการกินคาเฟอีนแบบต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานทุกวันเนี่ยอะดีโนซีนมันไม่พอใจแล้วแม่งโดนเตะเนาะไอ้ปลั๊กก็ไม่พอใจนะครับเพราะกูจะเสียบกับอะดีโนซีนไม่ใช่คาเฟอีนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะสร้างปลั๊กเพิ่มสิ่งที่ตามมาก็คือคุณจะดื้อคาเฟอีนนะครับคุณจะต้องการปริมาณคาเฟอีนที่มากขึ้นไปอีกเวลาวันไหนขาดไปไม่ได้รับคาเฟอีนก็อาจจะเกิดอาการปวดหัวโฟกัสไม่ได้หงุดหงิดง่ายอารมณ์สวิงกระสับกระส่ายเหมือนติดยาแต่หลักๆที่ผมเคยเจอก็คือปวดหัวนะครับปวดหัวแบบต้องแดกยาเลยเพราะฉะนั้นการควบคุมปริมาณก็สำคัญจริงๆคาเฟอีนเนี่ยมันมีข้อดีอีกมีข้อเสียอีกแล้วก็มีข้อควรระวังการใช้งานอีกนะครับใครไม่เคยดื่มมาก่อนแล้วอยากลองเนี่ยแนะนำว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแต่ละคน sensitive เรื่องคาเฟอีนไม่เหมือนกันนะครับบางคนกินตั้งแต่เที่ยงตอนกลางคืนนอนไม่หลับอย่างเงี้ยบางคนกินตีหนึ่งตีสอง10 นาทีแม่งหลับใช่ไหมน่าจะเคยเจอนะครับใครเคยเจอกด9เข้ามาปัจจัยมันเยอะนะครับปัจจัยตัวเราอีกนะครับก็ลองเช็คตัวเองดูเนาะเราน่าจะได้เห็นคร่าวๆเกี่ยวกับคาเฟอีนแล้วนะครับแล้วก็ไอ้เครื่องดื่มที่ผมพูดมาเนี่ยมันมีงานวิจัยจำนวนมากพูดถึงเลยนะครับว่ามันช่วยเรื่อง performance นักกีฬาในด้านต่างๆไม่มากก็น้อยแต่ถ้าเครื่องดื่มนั้นมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบด้วยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับมันสามารถ combo คาเฟอีนได้เนาะแต่ถ้าบริโภคในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียเท่าไหร่นะครับหรือล่าสุดก็คือการกินคาเฟอีนคู่กับสิ่งที่เรียกว่า L-theanine นะครับพอกินคู่กันเนี่ยข้อเสียเรื่องของอาการสั่นหรือว่ากระวนกระวายเนี่ยมันจะลดน้อยลงด้วยนะครับซึ่งช่องทางที่ง่ายที่สุดก็คือการกินชานั่นเองเพราะในชาเนี่ยมีทั้ง L-theanine แล้วก็คาเฟอีนเลยเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้สรุปง่ายๆก็คือชากับกาแฟเนี่ยเป็นแหล่งคาเฟอีนธรรมชาติที่เรียกได้ว่าดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะนอกจากคาเฟอีนแล้วมันยังมีประโยชน์อื่นๆอีกโคตรเยอะเลยนั่นเองโอเคเรื่องเชิงข้อมูลเนี่ยมันช่วยประสิทธิภาพความอึดเชิงกีฬานู่นนี่นั่นผมว่าน่าจะพอกันแล้วเนาะกลับมาส่วนเกมกันดีกว่าไอ e-sport เนี่ยการเล่นเกมหน้าคอมหน้าเพหน้า Xbox อะไรก็ตามแต่เนี่ยมันช่วยจริงปะวะก็เลยลองไปไล่หางานวิจัยดูนะครับซึ่งตอนแรกไม่คิดว่าจะเจอสรุปเจอแล้วเจอเยอะด้วยแล้วผลของมันก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปคือ มันช่วยว่ะแต่มันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่าโดยรวมที่ผมหาข้อมูลมาสรุปมาประมาณว่ามันทำให้คุณรู้สึกแตกต่างได้นะครับคุณจะรู้สึก alert ตื่นตัวมากขึ้นซึ่งไอการตื่นตัวเนี่ยก็จะทำให้บางคนกล้าเล่นมากขึ้นด้วยแล้วก็มี reaction time ไวมากขึ้นรับรู้สิ่งต่างๆในเกมได้มากขึ้นหรือบางคนก็ตรงดิ่งโฟกัสกับในเกมได้นิ่งขึ้นอะไรแบบนี้แต่โดยรวมมันไม่ได้แตกต่างมากมายขนาดนั้นนะครับยกเว้นในกรณีวันที่เหนื่อยๆเหนื่อยๆเนี่ยเครื่องดื่มคาเฟอีนก็อาจจะช่วยได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆในกลุ่มคนทั่วไปหรือกลุ่มคนที่ sensitive คาเฟอีนเนี่ยนั่นก็คือใจเต้นเร็วขึ้นอาการมือสั่น ใจสั่นจะรู้สึกไม่นิ่งจากภายใน ดูจากข้างนอกเนี่ยอาจจะนิ่งๆนะแต่ข้างในอ่ะมันไม่ได้นิ่งเลยนะครับแล้วเวลาเจอสถานการณ์ลุ้นๆในเกมเนี่ยคาเฟอีนมันจะทำให้คุณกระวนกระวายมากขึ้นด้วย และด้วยความที่คาเฟอีนมันไป boost อารมณ์นะครับอาจจะทำให้คุณอารมณ์ดีนู่นนี่นั่นเนี่ยทำให้การตัดสินใจสำคัญในบางครั้งในการเล่นเกมเนี่ยมันจะใช้อารมณ์มากกว่าแบบแผน ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับการเล่นเกมเนาะเนี่ยภาพรวมจากหลาย ๆ ที่ประมาณนี้ไอ้ผลตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่บุคคลนะครับแล้วก็รวมถึงแล้วแต่ปริมาณคาเฟอีนแล้วก็แหล่งที่มาด้วยนะซึ่งผมเป็นคนกินกาแฟทุกวันนะครับแล้วก็เคยลอง Energy Drink แบบผงก่อนเล่นเกมเหมือนกันและสิ่งที่ผมพูดสรุปไปเมื่อกี้มันเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเลยนะครับไม่นิ่งกระวนกระวายเล่นบ้าๆปกติก็เล่นบ้าบออยู่แล้วนะซึ่งกว่าจะ aim ได้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงหลังจากเริ่มกินนะครับก็จะเริ่มนิ่งมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยซึ่งตอนนั้นด้วยผลที่มันเป็นแบบเนี้ยก็เลยเลิกกิน Energy Drink แบบผงไปไอกระปุกนั้นตอนนี้ก็คือหมดอายุไปแล้วนะครับแข็งเป็นฟอสซิลเรียบร้อยแล้วแต่มันยังเหลืออีกกระปุกหนึ่งยังไม่ได้เปิดนะครับผมไม่รู้ผมสั่งมาทำไม2อันนะก็เลยอ่ะก่อนจะทิ้งเนี่ย test กันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับวิธีการ test ก็โง่ๆเลย Aim Lab ด่าน grid shot นะครับที่เลือกด่านนี้เพราะว่ามันมี reaction time บอกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะก็คือไม่รู้เจ้าด่านไหนจริงๆโดยการ test เนี่ยผมก็จะกิน Energy Drink แบบผง 1 ช้อนนะครับมีคาเฟอีนอยู่ประมาณ 140-150 มิลลิกรัมเนาะ1ชั่วโมงก่อนเล่นนะครับในวันคี่เนาะส่วนวันคู่ไม่ได้กินนะครับทำสลับกันแบบนี้ 10 วันแล้วก็มาดูผลว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ต้องแจ้งก่อนว่าการ test นี้เนี่ยปัจจัยรบกวนค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะแบบเราไม่ได้เล่นนานแล้วมีการเจ็บมือแล้วก็ไอช่วงที่ test เนี่ยแม่งเป็นช่วงแข่ง Valorant VCT Lock In ด้วยนะครับซึ่งแม่งแข่งกันโต้รุ่งเลยก็จะมีปัญหาเรื่องนอนไม่เป็นเวลาตื่นไม่เป็นเวลาด้วยนะครับรวมถึงเปลี่ยนเมาส์เปลี่ยน mouse pad อีกนะครับเหตุผลเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ค่าต่างๆ ค่อนข้างจะสวิงเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้ดูเป็นแบบแนวโน้มคร่าวๆแล้วกันนะครับมาดูผลกันผลออกมาประมาณนี้นะครับวันที่6เนี่ยจำนวนเกมคุณไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่ามันเป็นรอบชิงนะ VCT Login แม่งเล่นยัน7โมงเช้านะครับผมเล่นไม่ไหวจริงๆอ่ะไอชุดข้อมูลข้างบนเนี่ยจะเป็น reaction time นะครับลงมาตรงกลางเป็น accuracy หรือว่าความแม่นนะเนาะล่างสุดเป็นคะแนนนะครับแล้วก็แถบล่างสุดเนี่ยจะเป็นตัวเข้มจะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับวันที่กินคาเฟอีนก็จะเป็นแถบสีส้มเนาะซึ่งผลออกมาคือวันที่กินคาเฟอีนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยโดยรวมนะผมรู้สึกว่าดูดีกว่าวันที่ไม่ได้กินนะครับไม่ว่าจะคะแนนหรือว่า reaction time นะครับไม่นับเรื่องความแม่นหรือว่า accuracy นะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเสริมได้เลยนะครับจากการ test เนาะก็คือการ aim อ่ะเหมือนที่เคยพูดไปในคลิปmuscle memory เนาะมันคือการประสานระหว่างสายตาใช่ไหมมองเห็นปุ๊บสมองสั่งการแขนมือขยับนิ้วคลิกก็คือระบบประสาทด้วย ซึ่งในหลาย ๆ วันที่ test อ่ะแม่งรวนมากนะครับแบบตาบอกว่าเอ้ยมือมึงขยับไปเว้ยแล้วก็เดี๋ยวคลิกนะพอสั่งปุ๊บมือขยับแต่นิ้วแม่งคลิก2ทีหรือบางทีมือไม่ขยับแม่งคลิกแล้วการ test นี้แม่งทำให้กูรู้สึกแก่มาก แล้วก็ชัดเจนเลยว่าถ้าง่วงถ้าเพลียนะครับคาเฟอีนอ่ะมันช่วยได้นะ แต่มันไม่ร้อยเว้ยคือถ้าให้กินแล้วให้ไปยกของไปใช้กำลังอ่ะมันจะง่าย แต่พอมันเป็นอะไรที่แบบต้องประสานมีระบบประสาทมีความละเอียดมีเรื่อง timing เนี่ยมันจะไม่ร้อยอ่ะหรือถ้าจะให้มันเอาอยู่ผมคิดว่าอาจจะต้องทิ้งระยะเวลามากกว่านี้นะครับหรือเปลี่ยนเวลา test อะเนาะและถ้ารวมกับประสบการณ์ไอกระปุกก่อนที่เคยกินเนี่ยถ้าเป็นในเกมจริงๆอ่ะมันจะมีจังหวะ ลุ้นๆจังหวะคลัตช์จังหวะเอาตัวรอดจังหวะเดือดเดือดจังหวะที่แบบเหงื่อตกอ่ะaccuracy ผมจะตกหนักกว่านี้อีกนะครับเพราะว่ามันจะ shake โดยธรรมชาติอยู่แล้วเนาะพอมีคาเฟอีนมันจะหนักขึ้นไปอีกนะครับอ่ะนี่คือผลจากการ test ทั้งหมดนะครับแต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นรวมถึงหลังจากการ test ด้วยนะนั่นคือผมมีอาการหนังตากระตุกนะครับก็เลยลองไป search ดูอ่ะกูเป็นอะไรเนี่ยและนี่คือสิ่งที่เจอ ตาแห้งใช้สายตาจ้องจอเป็นเวลานานไม่ได้พักผ่อน ตากระตุกนอนหลับไม่เป็นเวลาเครียดสะสมดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มคาเฟอีนมากจนเกินไป เก็บทุกข้ออ่ะตามนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ผมคิดว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะมีใครสักคนที่รู้สึกแบบอยากลองแดกจังเลยไอ้คาเฟอีนอะไรนี่เนี่ยถ้าอยากลองเนี่ยง่ายๆเลยนะครับทุกเมนูที่ผมพูดมาในคลิปนี้คุณไปร้านสะดวกซื้อมันมีแทบจะทุกอย่างเลยแต่ถ้าอยากลองแบบราคาไม่แพงแล้วเป็นคนกินกาแฟได้อยากให้ลองพวกผงกาแฟสำเร็จรูปที่เอามาชงกินอะไรแบบเนี้ยมันจะขายเป็นโหลแก้วนะครับเอามาชงน้ำร้อนนิดนึงคนคนคนผสมน้ำเย็นแล้วก็กระดกเลยง่ายๆเลยตกช็อตหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่ถึง10 บาทนะครับแล้วง่ายด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะยังไงเนี่ยผมก็ยังเชียร์คาเฟอีนที่มาจากธรรมชาติอยู่ดีเนาะถ้าคุณกินได้อะนะและด้วยความที่มันเป็นแบบเนี้ยปัจจุบัน Energy Drink ผงส่วนมากแล้วกันที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยก็มักจะบอกว่าคาเฟอีนของตัวเองเป็นสารสกัดจากเริ่มเป็นใบชาและเริ่มเป็นกาแฟและเริ่มไม่ใช่สังเคราะห์แล้วนะครับนี่เป็นกิมมิคใหม่ๆเนาะผมก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงนะแล้วก็ระวังเรื่องโดสด้วยนะครับสำคัญมากเนาะอยากลองเนี่ยดูข้างกล่องเนาะเขาให้กินยังไงหรือคนปกติเขากินกันยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันอันตรายถึงชีวิตได้เลยเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ไม่ว่าจะดื่มจากช่องทางไหนเอาแบบไม่มีน้ำตาลได้ก็จะดีมากๆเลยแล้วก็ไอพวก energy drink แบบผงเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยมันตกแก้วหนึ่งประมาณสัก 40-50 บาทนะครับพูดกันตรงๆนะผมว่าเอาตังค์ไปซื้อเวย์โปรตีนกินแล้วก็ตังค์ที่เหลือไปซื้อผงกาแฟน่าจะคุ้มกว่าน่าจะมีประโยชน์เยอะกว่ามากๆแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือถ้าใครไม่เคยกินมาก่อนเนี่ยผมแนะนำว่าให้กินอย่างน้อย8ชั่วโมงก่อนนอนอย่างเช่นคุณนอนเที่ยงคืนหลัง4โมงเย็นเนี่ยคุณก็ไม่ควรเสือกกลืนคาเฟอีนลงไปแล้วเพราะว่าถ้าคุณรับมันเข้าไปเยอะเนี่ยมันใช้เวลาเกิน24ชั่วโมงในการเอาออกนะครับแล้วก็เผื่อคุณ sensitive กับคาเฟอีนด้วยเนี่ยมันจะรบกวนคุณภาพชีวิตเนาะมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะกินโดสเท่าไหร่ก็ตามแต่มันไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นซูเปอร์แมนนะครับแบบแดกเสร็จแล้วบินได้เลยมันไม่ขนาดนั้นเนาะสุดท้ายเลยนะครับผมเชื่อว่าชีวิตที่แม่งไม่ต้องผูกมัดหรือไม่ต้องเสพติดกับอะไรสักอย่างอ่ะเป็นชีวิตที่ดีนะแบบไม่ต้องกินกาแฟทุกวันก็ได้ไม่ต้องดูดบุหรี่ทุกเช้าไม่ต้องดูดพอดทุก10นาทีอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำได้เนี่ยกูว่ามันก็ดีนะแต่ผมทำไม่ได้นะครับก็ไม่รู้ผมพูดทำไมเหมือนกันแต่ก็หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละแล้วมีคลิปนึงที่ชาวพูดถึง Energy Drink นะครับเป็นมุมมองที่น่าสนใจดีลองดู
Anything that fucking makes you race like that does not help you play better. Coffee? No. If you want to play the best, you have no caffeine, you don't fucking, no drugs, none of that shit. You know, you stay clean, you work out, healthy fucking mind, healthy body. That's how you own. The problem is you also have to play 10 to 14 hours a day to keep the, you know, to keep yourself fucking, you know, consistent. So how do you play 10 to 14 hours a day while also having a healthy body and a healthy mind, healthy diet? You can't. You literally can't. It's impossible.
That's why there's always like you got to do like some weird balance where you
อ่ะนั่นแหละไม่ได้จะบอกว่าความคิดของชาวถูกต้องที่สุดนะครับแค่อยากให้เห็นมุมมองหนึ่งจากผู้เล่นที่อยู่วงการ FPS มานานนะเนาะแค่นั้นเองโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีเจตนามาส่งเสริมการค้าหรือว่ามา diss ใครอะไรทั้งนั้นนะครับเพียงแต่อยากให้ทุกคนได้เห็นได้เข้าใจข้อเท็จจริงเท่าที่ผมจะหาได้ในปัจจุบันละกันนะครับแล้วก็ย้ำสุดท้ายว่าถ้าเลือกได้การไม่เอาสิ่งพวกนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีอยากให้เข้าใจหลักการทำงานของมันแล้วก็เลือกนำมันมาใช้แค่บางจังหวะชีวิตได้เนี่ยก็น่าจะเกิดประโยชน์กับเราได้ดีที่สุดแต่ถ้าใครดื่มด่ำกับสิ่งเหล่านี้ไปแล้วก็ตามสบายนะครับเพราะผมก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าใครเคย test หรือ test แล้วผลเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับโอเคถ้าใครมาถึงตรงนี้แล้วปุ่มพวกนี้ลองกดได้นะครับมันกดไม่ยากเลยนะครับลองกดดูเนาะไปแล้วหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ครับ Enjoy your time ครับทุกคน บุย